มีเพื่อนๆหลายคนนะครับผมกำลังงงแล้วก็สงสัย นะครับผมแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราแยกประสาทได้ไม่ดีนะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการแยกประสาทในการตีกลองชุดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็คือการฝึกฝนครับการแยกประสาทคือการฝึกฝนมันไม่ใช่แยกประสาทแต่มันเป็นการฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือเท้าแล้วก็สมองของเรานั่นเองนะครับผมวิธีคิดของเรานั่นเองนะครับผมแต่วันนี้สำหรับใครที่อาจจะฝึก ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าฝึกไปเรื่อยๆแล้ว มันประสาทสัมผัสของตัวเองไม่ดีวันนี้ผมมีแบบฝึกมาให้แบบฝึกหนึ่งแล้วกันลองไปฝึกดูฝึกเยอะๆนะครับจะทำให้เราคุ้นเคยคุ้นชินกับสัดส่วนโน้ตอะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำให้เวลาไปปรับใช้เนี่ยมันจะนะครับผมมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคสัดส่วนนี้นะครับผมตียังไงง่ายๆเลยนะเบดำเป็นตัวดำเหยียบเบดำไปเรื่อย เราแบบฝึกนี้สามารถฝึกกับกลองชุดก็ได้หรือฝึกแบบไม่มีกลองชุดก็ได้ไม่มีกลองชุดเราก็เคาะเท้าธรรมดาง่ายๆนะครับผมตีมือ ไม่ต้องใช้ไม้กลองเลยก็ได้ง่ายๆนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับผมแบบฝึกนี้2ห้องง่ายๆตัวที่1เป็นตัวดำ จังหวะที่2คาเบ็ด2ชั้น 2 e and a 3ตัวดำ จังหวะที่4คาเบ็ด2ชั้น 4 e and a ห้องที่1 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ง่ายๆห้องที่2มาดู 1 e and a 1 e and a ใช้มือให้ถูกนะ 1 e and ไม่มีมือขวาใช่ไหมไม่ต้องตีมือขวาแล้วก็มารอตีมือซ้าย 1 e and a 2 2 e e ไม่มีคราวนี้ไม่ต้องตีมือซ้าย 2 e and a 3 จังหวะที่3เหมือนกันกับจังหวะที่1 3 e and a จังหวะที่4 4 e and ต่อเนื่องเลย 4 e and มาดูห้องที่2แบบต่อเนื่อง 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and แค่นี้เองเราต่อเนื่องแบบ2ห้องเนาะ 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and แค่นี้เองลองเร็วขึ้น 1 e and a 2 e and a 3 e and a 3ไป 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and เร็วขึ้นอีก 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and ประมาณนี้แล้วเราก็ฝึกเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นฝึกแบบไม่มีก็ได้นะครับ ฝึกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแบบไม่ต้องใช้กลองชุดก็ได้เหมือนกันลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังแยกประสาทได้ไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับผมหรือใครที่อยากจะนำอะไรไปฝึกแก้เซ็งแก้เครียดนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอะไรต่างๆให้กับทักษะให้กับตัวเองนะครับลูกฝึกลูกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ